สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับกิจกรรม ศูนย์เพื่อนใจ on air ขออนุญาตสวัสดีอีกครั้งนะคะพี่เอค่ะ
สวัสดีครับ ผมพี่มาเดี่ยวครับ
ค่ะพี่มะเดี่ยวเป็นตัวแทนของชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้จะพาไปดูกิจกรรมครูๆอะไรของชมรมคะ
วันนี้เรามีกิจกรรม ปฐมนิเทศผู้ถูกคุมความประพฤติคดีรับใหม่นะครับ แล้วก็มีตลาดนัดผลิตผลคน TO BE ครับ
โอ้เป็นกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมการปฐมนิเทศ ผู้ถูกคุมประพฤติ คดีรับใหม่นะครับ เชิญเลยครับ
ผู้ใหญ่อะค่ะมาตรา56ได้สีเหลืองนะเงื่อนไขมีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แค่พวกเราเข้าใจถึงกรอบที่เราต้องปฏิบัตินะคะศาลจะกำหนดไว้เลยค่ะว่า คุมความประพฤติเราเนี่ยกี่ปีนะ ก็จะมีวันที่กำหนดให้เราอย่างชัดเจนแล้วว่า
วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกิจกรรมครูของชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ครับเชิญเลยครับ นี่นะครับคือตลาดนัดผลิตผลคน TO BE ของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ครับ นี่แม่ค้าให้สวยของเราครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนายมุกดินจันทนานะคะ เป็นเลขานุการ ชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เป็นสินค้าของผู้ถูกคุมประพฤติเหมือนกันนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวราดนะคะวันนี้เป็นข้าวเหนียวราดอร่อยอร่อยนะคะ
โอ้น่าทาน
แล้วก็มีข้าวเหนียวไส้กล้วยและไส้มันนะคะ ก็จะเป็น นักเก็ตไก่นะคะ จากผู้ถูกคุมเหมือนกัน แล้วก็ไก่ทอดนะคะ จากผู้คุมเหมือนกัน แล้วก็มีแซนด์วิชนะคะ จากน้องกี้เป็นผู้ถูกคุมเหมือนกันนะคะ
เออ
แล้วก็มีน้ำสมุนไพรต่างๆนะคะ มีกาแฟใบเตยชาเย็นนมเย็นกระเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างๆนานานะคะก็เป็น
แล้วขายแล้วไปไหน
รายได้ก็จะเป็นเข้าชมรมส่วนหนึ่งของชมรมนะคะไว้จัดกิจกรรมในครั้งต่อไปค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค ปี number one
ปีนภาสิทธิเชียนค่ะ น้องชายมาอบรมค่ะเลยมาเป็นเพื่อนน้องชายก็เลยจะมาอุดหนุนน้องเขาเสียหน่อย
ค่ะ
น้องคนทุกวันปะคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้ตลาดนัดโคดูบี ผลิตผลโคดูบีนะคะ ตลาดนัดก็จะเปิดแค่เดือนละ2 ครั้งค่ะนะคะ
แล้วหน่วยงานไหนคะจัดมา
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่หน่วยงานไหนคะ อันนี้จะเป็นพวกผู้ถูกคุมและนักโทษนะคะ เอามาจัดจำหน่ายกัน ก็จะมีสินค้าหลายๆอย่างนะคะ เช่น
แล้วรายได้เอามาไอ้เอาไปไหนอ่ะ
รายได้ก็จะไปสมทบทุนและกองทุนชมรมของ ชมรมนะคะใช้จัดกิจกรรมในครั้งต่อไปค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องทำทุกวันนะเนี่ย
อ๋อก็ไม่ทุกวันนะคะก็เป็นอาทิตย์ละเดือนละ2 ครั้งนะคะ ที่จะมาปฐมนิเทศนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
สำหรับ ปฐมนิเทศที่นี่
ใช่ค่ะ
เออก็ดีเนาะทำให้มีรายได้ด้วย
ค่ะ อย่าลืมติดตามชมคลิปครู ในครั้งต่อไป ของชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ในกิจกรรม ศูนย์เพื่อนใจ on Air